โอ้กระโดดเป็นกบเลยแต่ละคนดีมากถ้าโค้ชยังไม่บอกจ้ำหนูห้ามจ้ำจ้ำเออถามไว้ก่อนโค้ชจะบอกอ่าวันนี้ก็อากาศดี ยกสิจ้ำเออยังยังยังอย่าเพิ่ง ระวังล้ม อ่ะ อ่ะ โอเร็ว ไม่ถูกร้อยเดี๋ยวก่อนยังยัง ฟังเสียงนกหวีดก่อนฟังเสียงนกหวีด
ป๊าดูอะไรอยู่คะ
ป้าดูเขาเตะฟุตบอลกัน
เขาเล่นเก่งนะคะป๊าพี่อยากเรียนมั่งนะคะ
โอ้ยอันนี้เขาระดับโลกเลยนะฮะเมื่อกี้อะไรนะ
อยากเรียนค่ะ
ฮะ
อยากเรียนฟุตบอล
ป้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
ก็อยากเรียนด้วยค่ะ
เออเราก็เอาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่เอลิเป็นผู้หญิงเตะด้วยเหรอลูก
ผู้หญิงก็เตะด้วย
อ่าโอเคอ่ะโอเคไปงั้นเราไปกันเลย โอ้ตอนนี้เราอยู่สนามบอลแล้วใช่ไหม โอ้โหหันหลังซิเบอร์อะไรเราอะ
เบอร์สิบหกค่ะเบอร์สิบ
โชว์หน่อยครับ อ่า
ใช้มือเดียวใช้มือเดียวใช้มือเดียวอ่า เอาเอา เอาทำที่เขาเอาเขา เขา อ่า ไม่เอาเหมือนหนึ่งหนึ่งป่ะโอ้ยเบรกดื่มน้ำมาเร็วดื่มน้ำมา ดื่มน้ำมาเร็วพ่ออยู่ฝั่งนู้น เอามามาถอยมา ตั้งเมาเทนนะโอเคนะพร้อมยัง เริ่มมาเร็ว สามสองหนึ่งหยุดหยุดห้ามจับ อ๋อมามาแล้วถ้าบอลยังไม่หยุดแบบนี้พลิกไม่ได้สร้างไม่ได้บอลต้องหยุดแบบนี้เอ๊ะแล้วก็ ทุกคนพร้อมยัง Are you ready? Let's go. สอง หนึ่งหยุด เอาโค้ชโค้ช อ่า แจ๋วมากอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวให้โอริวทำให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งแจ๋วมาก ตอนนี้ถ้าโค้ชยังไม่บอกจ้ำหนูห้ามจ้ำ จ้ำ เออถามไว้ก่อนโค้ชจะบอกอ่าวันนี้ก็อากาศดี ยกดิจ้ำเออ ยังยังยังอย่าเพิ่ง ยัง จ้ำ เออ ไม่ได้ เพราะอะไรทำไมต้องจำด้วยปลายเท้า เพราะอะไร จะได้มีสปริงแรงเท้าถูกไหมอ่ะอ่ะใครจำแต่ละฐานได้บอกโค้ชสิจำ อึ๊บอึ๊บ จำ อึ๊บ ยัง ดีมากอ่าดีมากอึ๊บมาเลยเร็วอึ๊บมาดีมาก ดีมาก จำหนึ่ง มาอึ๊บมาลูกดีมากดี อึ๊บแถวอึ๊บไปเร็ว อึ๊บ มาดีมากรอเพื่อนแป๊บนึงอึ๊บไปไปกลับมาฐานแรกเลยลูกอันนี้อันนี้อันนี้ อึ๊บอึ๊บดีมากโอ้ กระโดดเป็นกบเลยแต่ละคน ดีมากเว้ย อึ๊บช้าๆลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวล้ม ค่อยๆ เดี๋ยวสำลักน้ำ
ไทยชนะก็ไม่มีประโยชน์ถ้าทำไม่ ทำผิดไม่ได้ต้องทำถูก มาก อ่ะดูนะ อ่าเก่งมาก อ่ะส่งให้โอริวด้วยเร็ว อ่ะอ่า ดีส่งไปเรื่อยๆอ่ะโอริวโค้ชข้างหน้าโค้ชมาเร็ว ดีมากอีก jogging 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 ทุกคนจ็อกกิ้ง ดีจ็อกกิ้งไปเลยลูกจ็อกกิ้งไปข้างหน้าโค้ชข้างหน้าโค้ช ห้ามบอลตกนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยโค้ชขยับนิดเดียวเองลูกเห็นไหมเอ๊บนิดเดียว ห้ามโดนตัวโค้ชเห็นไหมดูอ่ะปังขยับตัวนิดเดียวดีมาก ขยับนิดเดียวลูกอ่ะปังอ่ะ
ถนัดเลย
เริ่มดีแล้วถอยหลังระวังล้ม อ่ะลูก
อืม
อ่ะดูอ่ะดีมาก อ่ะ โอเร็ว ขยับยังไงโค้ชบอกขยับยังไง ขยับยังไง อ่า อ่าขยับสไลด์ด้านข้างเอิบเทิร์นดีเอิบดีมากอย่าห้ามโดนตัวห้ามโดนตัว ห้ามโดนตัวอะไรด้านข้างดิ สไลด์ด้านข้าง อ่า เอาเอาห่างบอลไม่ได้ต้องบอลไปด้วย นี่ยังไม่บอล ต้องเอาบอลไปด้วยทุกคนต้องเอาบอล
พักเบรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วดูหน้าพี่ลีสิ โอริวเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยด้วยมือ
วาย
แต่หนูล้างมือแล้ว
ออกมาเล่นสิลูกออกมาเล่นเลยออกมาเล่นเลยอ่ะแย่งบอลเร็วเร็วเลี้ยงไปยิงเลย ไปเลยไปเลย อันลักกี้อันลักกี้เร็วลบลบลบดีมากเร็ว โอเค อ่ะเลี้ยงมาลูกเลี้ยงมาเร็วเลี้ยงมาเร็วยิงยิงยิงเลย ดีมาก บอลไปกินบอลไป
ควรเลื่อนโกยแล้ว
ดีมาก Number ยืนอย่างนั้นได้ไหมถ้ายืนเต็มเท้าออกเท้าตัวช้า Number
ดูแล้วดู
two and one two and one two and one ดีอ่า Number one ไปหนึ่งหนึ่ง ดีมากไป ดี มา เดี๋ยวก่อนยังยัง ฟังนกหวีดก่อนฟังนกหวีดก่อน
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามกันเลยนะคะ บ๊ายบาย